กงปล่อยให้ออกเล้ามาหากินตามธรรมชาติ มึงก็มาจ่อมกินของแก ข้าวที่แกต้มนี่ ไอ้โต้ง มึงพาไอ้สองเถ่านี่มาหากินเลยเนาะ แทนที่จะคุ้ยเคลียร์นี่ เย็นจะเข้าเล้าอยู่แล้ว สำรองกองทุนนะ อิ่มท้องนะ ลมก็แรงนี่ช่วงนี้ สอยเลยนะ สอยเลย ก้มจ้ำเลย มาเหลือบตามองด้า เนี่ย แกต้มของแกอยู่เนี่ย อันนี้หม้อที่สองเนี่ย หม้อที่สองยังอยู่บนเตาอยู่เลยเนี่ย เพิ่งจะหุยหุยอุ่นๆไปเลยเนี่ย แกเพิ่งจะลุกไปเนี่ย ไอ้หม้อที่มันกินกันอยู่เนี่ย หม้อเมื่อเช้านี่ แล้วยังมีสำรองไว้เมื่อวานอีกหม้อหนึ่ง แกต้มทุกวันน่ะ ข้าวอ่ะ เอาซูมออกก่อน ให้ดูบรรยากาศลม ลมนี่อย่างแรงอ่ะ เนี่ย ดูใบที่ปลิวนะ หมอนที่ตัดไปดูดิ การพลิ้วไหวอ่ะ ลู่ลมอ่ะ ตรงนี้มันก็เกลี้ยงแล้วไง เพราะว่าจ้างเขาถากเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งจะพาไปดูข้างหลัง ข้างหลังนี่ก็เคลียร์หมดแล้ว <laughs> ค่าเคลียร์ต่อปีนี่ก็หลายตังค์นะ วันละ300 300 เคลียร์ทีก็ต้องมี 15 วันเนี่ย ที่ขนาดเนี้ย ถากไปเก็บไป ฟันไป แต่งไป โอ้ หลายอย่าง แต่เราก็เข้าใจได้ว่ามันเป็นเหมือนค่าบำรุงรักษารายปีอะเนาะ บางสวนเขายังต้องจ้างคนงานประจำไว้ทุกเดือน เดือนละหลายๆพันเลย ของเราปีหนึ่ง <laughs> เสียค่าถากหญ้าค่าตัดแต่งนี่ สัก 3-4 พัน มันก็เป็นเรื่องปกติแหละ เป็นเรื่องปกติแหละ จะปล่อยให้มันรกตลอดเวลาหญ้ามันก็หนาไง กิ่งมันก็รกใช่ไหม ตัดผมปีละครั้ง <laughs> ก็โอเคนะ นี่ อันนี้ต้นซากุระไทยใช่ไหม หรือว่าต้นอะไรมันโตแล้ว ตอนแรกคิดว่าจะไม่รอด นี่ก็คงจะรอดแล้ว เพราะว่ามันยืนต้นได้แล้ว แล้วก็หลายปีแล้ว สภาพบรรยากาศ ยามเย็น 4-5 โมงเย็นแล้ว